ดีครับท่านพ่อแม่พี่น้อง ชาวเสื้อแดง ผู้รักความถูกต้อง รักความเป็นธรรม และทนไม่ได้กับความอยุติธรรม เมื่อกี้เนี่ยผมนี่เป็นโรคหอบประจำตัวนะฮะ มาเติมออกซิเจนที่ตรงนี้ พอเติมเสร็จปั๊บขับรถออกมาเลย พอจอดรถปั๊บตายห่าลืมเอาถังแก๊สขึ้นมา ใจมันร้อนนะฮะ ใจมันร้อน เพราะอะไรครับ 4 เดือนเต็มๆ ที่ผมเนี่ย ทนฟังไอ้เทพเทือกด่าอยู่ข้างเดียว ด้วยข้อความอันเป็นเท็จทั้งสิ้น ท่านพี่น้องครับ ที่ท่านมานั่งอยู่ที่นี่ ผมเหนื่อยเป็นหอบก็ยังมาทนพูดที่นี่เพราะอะไรครับ เริ่มต้นนี่นะครับ รัฐบาลเนี่ยเสนอพรบนิรโทษกรรม เข้าสภา ไอ้พรรคประชาธิปัตย์มันบอกว่าเป็นพรบล้างผิดคนโกงก็หมายถึงว่าจะไม่ให้นายกทักษิณได้รับประโยชน์ รัฐบาลบอกว่าเอาถ้าอย่างนั้น ไม่นิรโทษให้แก่พวกแกนนำมันก็ไม่ยอมอีก มันบอกว่ากฎหมายเนี่ยต้องเสมอภาค รัฐบาลก็ยอมอีก ไม่ว่าแกนนำและแกนนอนได้ประโยชน์หมด ที่เรียกว่าเหมาเข่ง มันไม่ยอมอีก มันบอกว่าต้องรอฟังศาลโลกจำได้ไหมฮะเพราะมันต้องการให้คิดว่าศาลโลกคงตัดสินให้รัฐบาลเสียดินแดน แล้วมันจะถือโอกาสไล่นายกอีก แต่ปรากฏว่าศาลโลกตัดสินเหมือนเดิม นายกทักษิณโทษนายกยิ่งลักษณ์เกิดปี 2510 ไทยเสียเขมรโทษไทยเสียของพระวิหารเมื่อปี 05 แล้วมันเกี่ยวกับตรงไหนวะไอ้ชิบหายพอไทยไม่เสียดินแดนมันบอกว่ามันจะตั้งศาลประชาชนอีก เสร็จแล้วเป็นไงครับ จะไล่ตระกูลชินวัตรอีก ไอ้เหี้ย นายกยิ่งลักษณ์เป็นคนไทย สัญชาติไทย เกิดเมืองไทย มันจะไล่ออกทั้งตระกูล แต่ไอ้สาธิตเซกันแขกอินเดีย มันจะเอาไว้ทำพ่อมันเหนื่อยฮะเหนื่อยแต่มันเจ็บใจฮะหอบเพื่อชาติ ถ้าไม่หอมจะมันกว่านี้อีก เป็นไงครับ ไอ้แขกอินเดียเนี่ยคนต่างด้าว ไอ้คนต่างด้าวเนี่ย มันก็จะเอาไว้ทำพ่อมัน นายกคนไทยเชื้อชาติไทยเกิดเมืองไทย มันจะไล่ไอ้ชิบหายไอ้ระยำ เป็นไงครับ พอเหตุการณ์ไม่เรียบร้อย จะตั้งสภาประชาชน เห็นไหมฮะ พอตั้งไม่ได้เป็นไงครับ เรียกให้การเนี่ยนัดหยุดงาน สั่งให้การมารายงานตัวกับไอ้เทพเทือกแขนคดชอบซดเบียร์เพื่อน แล้วเป็นไงครับ พอไม่ได้เลือกปั๊บ ประกาศ ยึดสถานที่ราชการ ผมเกิดมาอายุจะ70แล้วครับ ไม่เคยพบเคยเห็น ว่าจะมีม็อบประเภทไหน ที่กล้าไปยึดกระทรวงทบวงกรมของราชการ มีแต่ม็อบจันไรม็อบนี้แหละ ที่มันเป็นเลขากปปส.อยากเห็นหน้าประธานมันจังหวะ มีแต่เลขาไม่เห็นหน้าประธานเว้ย นี่คืออะไรครับ นี่คือความวิบัติของสังคมไทย กำลังจะล่มสลาย เพราะคนคนเดียวแท้ๆ ที่ชื่อสุเทพเทือกสุบรรณ เสร็จแล้วเป็นไงครับ ทุกอย่างนะ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยครับ สุดท้ายเนี่ยยึดสถานที่ราชการ ยึดกระทรวง ไปยึด สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เผารถตำรวจ นะฮะสุดท้าย ล้มการเลือกตั้ง ต่อมาตอนนี้มา ปฏิรูปประเทศไทย ท่านที่เคารพครับ มันไม่ใช่ปฏิรูปอะไรหรอกครับ มันคิดปฏิรูปประเทศไทยตอนที่ ถูกศาลออกหมายจับฐานเป็นกบฏแล้ว จึงอยากได้ตัวนี้เนี่ย มาเป็นข้อต่อรองว่าที่ทำมานี้เนี่ยหวังดีต่อชาติไม่ใช่ไอ้เปรตกูรู้ คนคนนี้เป็นคนที่ขี้ขลาดตาขาว โกหกผมฟังเมื่อคืนนี้มันบอกว่า รัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ย โกงข้าวชาวนา ถ้าโกงนี่นะครับ เอาหลักฐานข้าวสารไว้ทำไม ให้ใบประทวนไปทำไม เห็นไหมฮะ ให้ไว้เป็นหลักฐานทำไม รัฐบาลเนี่ย ต้องการยกระดับชาวนาเนี่ย ให้พอลืมตาอ้าปากได้ จากราคาประกันข้าวของไอ้มาร์คไอ้ยวนกบฏ ตันละ 6,000 นี่เพิ่มมา 15,000 เห็นไหมฮะ เสร็จแล้วอยู่ๆ ปั๊บเนี่ย ไอ้เทพเทือกออกมาอาละวาดนอกสภา ข้างในสภาไอ้ชวนก็นัดกันโขยงลาออกหมดทั้งสภา รัฐบาลต้องยุบสภา พอยุบสภาเสร็จปั๊บเนี่ยก็กลายเป็นรัฐบาลรักษาการ เห็นไหมฮะ เมื่อเป็นรัฐบาลรักษาการเนี่ยก็ไม่สามารถใช้งบประมาณได้ แต่มันยังพูดให้เหมือนว่ารัฐบาลเนี่ยเอาข้าวมาแล้วโกงชาวนา พูดให้เหมือนว่าเป็นชาวบ้านก็ทำกันนะ ความจริงไม่ใช่ครับ รัฐบาลเนี่ยเขาจะตั้งงบประมาณไว้ก่อนในแต่ละปี เป็นงบประมาณรายได้ และงบประมาณรายจ่าย ไอ้เงินแสนล้านเนี่ยจิ๊บจ้อยมากสำหรับรัฐบาลนะ จิ๊บจ้อยมากนะฮะ จิ๊บจ้อยมาก แต่มันบิดเบือนความจริง ถ้าสังเกตนะครับ มาอยู่อย่างนี้เนี่ย ถ้าเรามากันเยอะๆ นะ มันบอกว่า ขี้ข้าทักษิณ แต่ถ้าของมันเนี่ยไปจ้างพวกโจรใต้มา มันเรียกว่า มวลมหาประชาชนถุย นี่คือวิธีการของมัน โอเคนะ ก็ขอสรุปนะครับ เพราะว่ามีรายการก็จะถ่ายทอดอะไรนะฮะ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
ปรบมือดังๆ ครับ ให้กับป๋านะครับ ปราศรัยไป หอบไป พ่นยาไป เป็นกำลังใจให้คนป่วยอย่างนี้หน่อย มันเป็นยากำลังใจที่มันยิ่งใหญ่กว่า